วันนี้นะเราจะทำซุปไก่แกงเผ็ดแล้วก็คะน้าเนื้อน้ำมันหอย แล้วก็ไข่เจียว นี่ตอนนี้เราต้มน้ำเดือดแล้ว มาดูไก่ใกล้ๆเร็วยี่เคี้ยวยี่ แล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปเลยนะคะน้ำมันเดือดแล้ว มาถ่ายน้ำซุปสิคะ น้ำมันเดือดจัดเราให้น้ำมันเดือดจัดนะคะแล้วก็เอาไก่ใส่เข้าไป เราจะได้ยินเสียง แบล็กกราวนิดหน่อย แล้วก็ในน้ำซุปเราจะใส่ ขิงลงไปด้วยนะคะ ใส่ขิง ดับความคาวแล้วก็เพิ่มความหอม หลังจากขิงเสร็จใช่ไหม ทำง่ายมาก แล้วก็เอาต้นหอมใส่ไปเลย อันนี้ต้นหอมฝรั่ง เราเตรียมเครื่องปรุงเสร็จหมดแล้วแค่นี้แหละค่ะอ่ะยังแล้วก็หัวใหญ่ ใส่ไปในซุปหอมหัวใหญ่นี้จะทำให้น้ำซุปหวาน แล้วก็ ปรุงรสด้วย เกลือ แล้วก็ อืม อืมเกลือนี้ไม่ดีหัวไม่ดี เราเอาเกลือฮิมาลายาเคยเห็นไหมเอ่ย นี่ นี่ค่ะเกลือฮิมาลายามันจะเป็นสีแดงๆ เราก็ใส่เกลือกับ จะใส่ซีอิ๊วขาวก็ได้หรือว่าจะใส่ ซีอิ๊วเห็ดหอมก็ได้นะคะ ใส่เกลือเข้าไปแค่นี้ กะเอาเอง แล้วก็อันนี้เมื่อกี้ใส่ไปยังยังเนาะ แล้วก็ อันนี้ หลังจากนั้น แล้วก็ตุ๋นมันไว้ แค่นี้ค่ะ มันมันมันเดือดแล้วใช่ไหม แล้วก็ตุ๋นน้ำซุปไว้ เปิดไฟอ่อนๆ ตุ๋นไว้สักชั่วโมงหนึ่งไก่ก็จะนิ่มมาก มาดูหน้าตาซุปไก่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ เปิดไฟอ่อนๆ เบอร์ห้าก็พอแล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ เป็นอันเสร็จเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราจะเอามาให้ดูอีกทีนะคะวันนี้ซุปไก่ตอนนี้เสร็จแล้วบ๊ายบาย